อนุวัฒน์นัฐกินปลาหรือว่าปฏักสยามซินบีมวยไทยสวัสดีครับก็หลังจากที่ โดน
เพชรไพริน
เพชรไพลินชนะไปก็รู้สึกว่าไม่อยากต่อยกันละเหมือนกับต่อยกับตัวเองไงไม่รู้เหมือนสองกระจกปะหน้าคล้ายกันเนาะก็เลยมาอยู่ที่นี่เลย นะครับมาอยู่ที่นี่ได้ กี่สัปดาห์กี่เดือนละ
สัปดาห์นึงได้ครับ
ก็ย้ายมาอยู่เนี่ย ที่คลอ
กองสาม
งสองเนี่ยนะครับคลองสองคลองสามเนี่ยนะครับค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อย
ครับ
เป็นไงมาไงถึงมาได้มาอยู่ที่นี่หรือว่าเมื่อก่อนเคยอยู่ที่นี่อยู่แล้วใช่ไหม
เคยอยู่แล้วครับ
ก็ในสาย ในหัวสิงกับพี่หนุ่มน้อย
ครับ
คุยกัน
ครับ
โคกัน เมื่อก่อนเคยซ้อมทันกันไหม
ไม่ทันครับ
อ๋อไม่ทันก็เลยชกกันได้
พี่ก็ พี่ก็ซ้อมภูเก็ต
แล้วของพี่ก็ซ้อมอยู่นี่
ซ้อมอยู่นี่
โควิดชกไว้กี่ไฟต์แล้วพี่
สามครับ
ไฟต์แรก
ชนะเพชรมงคล
ชนะเพชรมงคล ศูนย์กีฬาห้วยต้ม
ห้วยต้ม
น็อกเลยปะศอกปะ
ใช่ครับ
ที่อตกไหม
ครับ
แล้วไฟต์ที่2ก็มาชิงร้อย
18
ประเทศไทยที่อตก
ครับ
เจอกับเพชรไพลินก็แพ้ไป
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ไฟต์ล่าสุดเห็นพี่เล็กบอกเข้าไม่ติดเลยเจอใครนะ
ชูซับครับ
วันนั้นเกมเป็นไง
ก็ ชกสบายครับ
เราชนะขาดเลย
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็มาอยู่นี่ตอนแรกมีโปรแกรมไหม10ไหม
วันที่10ครับ
ตอนแรกจะเจอใคร 10 ยังไม่รู้เลื่อนไปเพราะว่าโควิดรอบ2มาแล้วนะครับแล้วก็
ยังไม่รู้เลย ครับ
จะชกที่อตก
อตก
ก็ต้องเบรกไว้ก่อนเพราะพื้นที่นนทบุรีก็ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยง
ครับ สีแดงครับ
สีแดงเลย
ครับ
ตอนนี้คืออยู่นี่ยาวไหม
น่าจะยาวครับ
น่าจะยาวแล้วนะ ก็ ซื้อสิทธิ์มาหรือว่ามาเลย
ซื้อมา
ซื้อสิทธิ์มาอยู่นี่ยาวเลย
ครับ
อะไรนะพี่เล็ก ซื้อสิทธิ์มาเลย
ครับ
มาซ้อมที่นี่ ซ้อมได้กี่เดือนแล้วนะ2 อาทิตย์
ครับ
ช่วยใครปล้ำบ้างพี่ตอนนั้น
ช่วยพี่เพชรไพริน
ช่วยเพชรไพลินปล้ำแล้วช่วยใครปล้ำอีก
ครับ คนเดียวครับ
คนเดียวเพราะว่าเพชรไพลินจะมีรายการช่อง7สี
ใช่ครับ
เจอใครเดีย ที่นี่ไฟแรก
ยังไม่รู้
ชื่อเดิมสีเสื้อเดิมไหม
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนเป็นปฏักสยาม
ปฏักสยาม
VK เขาใหญ่
ครับ
สีเสื้อนี้ไม่ต้องกลัวเนาะ
ครับ
อย่างน้อย3กำปั้นมี
ครับ
อาชีพถูกไหม
ใช่ครับ
เท่าที่ข่าวเขาบอกมา วงในพี่ห้ามบอกใครนะ
ครับ
<laughs> เจอใครดีพี่ไฟแรกอยู่ที่นี่
<laughs> ยังไม่รู้
ดูไว้ไหมดูไว้ไหม
ทีแรกก็บอกว่าน่าจะเพชรอำนาจ
เพชรอำนาจสวรรค์สร้างบัญชา
ครับ
ช่วงหลังเพชรอำนาจร่างกายก็ ไม่เหมือนก่อนโควิดนะ
ครับ
เคยเจอกันไหมไม่เคย
ยังไม่เคย
แรกๆเลยพี่ชกมวยสายไหน
วันธงชัยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
วันทรงชัยปะทะใครบ้างพี่
ก็หลายตัวอยู่ เสือใหญ่
เสือใหญ่ช.ห้าพยัคฆ์
ครับสายเล็ก
สายเล็กสอสลาชีพ
โมฮอคอะไร
โมฮอค
สถานเมืองเล็กด้วย
สถานเมืองเล็ก แล้วก็ย้ายมาสายศึกเกียรติเพชรได้กี่
สามไฟครับ
3ไฟต์ก็คือ3ไฟต์หลังโควิดป่ะ
ใช่ครับหลังโควิดครับ
มีชนะ2
แพ้หนึ่ง
แพ้1ครั้ง
ครับ
ก่อนนั้นที่เป็นแชมป์อะไรบ้างพี่
แชมป์105 ปอนด์ราชดำเนิน
105 ปอนด์ล่ามเนินได้จากใครครับ
แล้วก็ กุมารทอง
กุมารทองชอห้าพยัคฆ์
ครับ แล้วก็ เอาได้จากก้าวเด้งก้าวเด้ง
ได้จากก้าวเด้ง
ก้าวเด้งสุจิมินเกี่ยว
กุมารทองนี่ที่ไทยรัฐปะ
ใช่ไทยรัฐทีวีครับ
ไทยรัฐทีวีร้อยเท่าไหร่
105
105เหมือนกัน
ครับแล้วก็
ได้แชมป์ไทยรัฐด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่มีละเป็นแชมป์ในตำนาน
ครับแล้วก็เป็น S1 ด้วย
อ่าฮะ
S1 105 ปอนด์ด้วย
ดูสายศึกเกียรติเพชรพี่เล็กตัวต่อยเยอะไหมพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
16 17ครับ
16 17ตัวต่อยก็เยอะ แต่ไม่ต่อยกับตัวเดียวคือเพชรไพลิน เอาฝาก FC หน่อยพี่ มาอยู่ที่นี่ละนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีเสื้อสมัยเป็น VK เขาใหญ่เดี๋ยวรอติดตามว่าจะเจอกับไทยปีนี้คงไม่ทันแล้วเนาะ
ครับน่าจะปีหน้า
ต้องเป็นปี64 ละ ฝาก FC หน่อยครับมีคนถามมาเยอะเลย
ก็ ช่วยเชียร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้ปฏักสยามด้วยครับ จะทำให้เต็มที่ทุกไฟครับ
พิกัดตอนนี้คือ16 17ได้หมดปีนี้อยู่ไหนพี่
16 17อ่ะ 22ครับ
22 จากพัทลุง
พัทลุง
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะครับปีนี้คงไม่ทันแล้วครับปีหน้าเดี๋ยวรอติดตามผลงานของปฏักสยามหรือว่าอนุวัฒน์นะครับเปลี่ยนสีเสื้อใหม่แล้วก็มาซ้อมที่ใหม่มาอยู่ที่นี่ละนะครับมาอยู่ศิษย์หนุ่มน้อยที่คลอง2หรือ 3 คลอง3ปทุมธานีนะครับ
กอง 3
ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าผลงานปี64เลยเนาะ
ครับ
นะครับกับสีเสื้อใหม่จะเป็นยังไงนะครับผมเชื่อว่าแฟนคลับหลายคนเนี่ยรอติดตามเยอะครับ